ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีหลักสี่ ผู้โดยสารมีความประสงค์จะลงหลักสี่โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่าน นำลงจากขบวนรถให้ครบถ้วนและถูกต้องด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่1เป็นขบวนรถธรรมดาเที่ยวล่อง สายเหนือขบวน212รับส่งผู้โดยสารจากสถานีสะพานหินปลายทางสถานีกรุงเทพ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีหลักสี่ไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบางเขน เป็นสถานีต่อไปครับ